ไปบาย สวัสดีครับพามา อัปเดตนะครับเบิงฝูงวัวของ ลุงแช่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านว่านะครับ อำเภอสามเอ้ยตำบลสามเลื่อนนะครับอำเภอ วังน้อยนะครับจังหวัดอยุธยานะครับผม ก็ห่างหายไปโดนนะครับผม พามาเบิงนะครับ กำลังเอางัวนะครับ เขาคอกนะครับผม ผู้ใดเขามาเบิงมาชมกับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เดี๋ยวพาไปเบิงใกล้ๆนะครับผม
ที่ไหนมาจับอะ
อยู่ลพบุรีครับ
ใหญ่ป่ะตัวจริงอะ
ใหญ่ครับสูงใหญ่
ประมาณนั้นประมาณ
ประมาณ ร้อยห้าสิบ ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ
แม่ตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียครับ
อืม พูดถึงว่าแม่แบบงาม
ครับ มีแต่แม่ใหญ่ๆ
มีตรงนี้ฟุ้งมีตวงเลย
อ๋อ มาอยู่นี่กี่วันแล้วพี่
มาได้สองวันแล้วครับ
อ๋อจะย้ายอีกวันไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปกลับไปเรื่อยไปเรื่อยกลับไปเพิ่งเจอกันนะ
อ๋อ
กลับไปโน่นเรื่อยๆ
ก็เพิ่งย้ายมาได้สองวันนะครับ ที่ก็ เยอะเนอะประมาณ สามสิบสี่สิบ ไร่อะครับ ก็เลี้ยงได้สองวันนะครับก็ต้องย้ายออกนะเพราะว่าหญ้ามันไม่พอกิน วัวมันเยอะนะครับพันกว่าตัว ก็อย่างนี้แหละครับเนี่ยข้อก็ลวดเส้นเดียวนะครับ ฝนตกแดดออกก็ยงซี่นะครับ เพิ่นก็สินอนคนละมุมนะครับ เฝ้างัวนะครับผม สังเกตงัวนะครับ นอนเบิ่งงัวเที่ยวลูกเบิ่งนะครับยามมื้อคืน ก็ย้ายไปเรื่อยนะครับผมหญ้าเบิดแล้วก็ย้ายไปเรื่อย ก็เลี้ยงวนไปวนมาอยู่จั่งซี้แหละครับ เพราะว่าหนึ่งบ่มีที่เป็นของเจ้าของนะครับมาจาก สุพรรณบุรีนะครับบ้านกับงัวนะครับมาเลี้ยงอยู่นี่ได้ หลายสิบ สิบปีแล้วนะครับแต่ลุงแช่กับมาอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบปีนะครับ แล้วก็รุ่นพ่อรุ่นแม่อีกนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่มาโดนส่ำใดนะครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ เลี้ยงจากรุ่นสู่รุ่นมาเลยนะครับผม ที่ก็เป็นที่สาธารณะนะครับ ที่นายทุนที่เพิ่นซื้อไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยถิ่มนะครับ ปล่อยถิ่มบ่เฮ็ดนะครับหญ้าขึ้นเพิ่นก็บ่แพงนะครับบ่ได้หวงได้ห้ามนะครับ เดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อนครับ เพิ่นก็บ่ได้หวงได้ห้ามนะครับ มาเลี้ยงมันก็แปลนนะครับ หญ้าจากหญ้าท่วมหัวเนี่ยนะครับ เข้าไปบ่พอสองชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนคือเก่านะครับ คนเลี้ยงก็ มีลุงแช่นะครับ ผู้ที่อายุหลายๆก็หมู่ก็เป็นลุงแช่นะครับ แล้วก็มีลูกมีหลานนะครับ มาเลี้ยงนำกันนะครับ ก็มี มีงัวสุคนนะครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงอยู่นี่นะครับงัวพันกว่าตัวก็เลี้ยงกัน สี่คนนะครับ สี่ห้าคนนะครับ ตอนนี้เห็นอยู่สี่ห้าคน มันก็สิเมื่อยได้ตอนยามย้ายนะครับ กับยามมื้อเช้า ตรวจเช็คงัวยามมื้อเช้านะครับ จับกินนมแด่ ฉีดยาแด่นะครับ อู้แน่นเลยนะครับเนี่ย เรื่องการซื้อขายนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิขายเป็น ยกไปเลยนะครับ เป็นเทละชุดนะครับ ชุดก็ร้อยกว่าโตนะครับ จับมือเดียวไปเลยนะครับ ขั้นที่มาจับมือละโตสองโตนะครับส่วนสีได้ส่วนที่ ขึ้นรถนะครับ มันแต่เวลาเบิ่งงัวก็บ่มีนะครับ มันเต็มอีหลีนะครับ เบิ่งงัวก็ส่วนสิแล้วนะครับ ตรวจตั้งแต่ หกโมงเช้านะครับ จนฮอด สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ บางมื้อ ส่วนที่ตรวจแต่ละโตใส่จับกินนมแต่ละโตแล้วนะครับ ฉีดหวานฉีดยานะครับ เพิ่นก็บ่มีเวลานะครับค่ำบางมื้อก็จนดึกนะครับ มื้อใดจับงัวก็ฮอดสี่ห้าทุ่มนะครับ นี่นะครับ เช็คเบิ่งงัว ก็มืดแล้วนะครับเนี่ยสิทุ่มแล้ว กลับมา เบิ่งพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เยี่ยมชม ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ก็ห่างหายกันไปโดนนะครับ ผมก็ติดงานนะครับ ไป หลายหม่องนะครับ ไปเหนือไปอีสาน นะครับ ไปใต้ ไปทางระยองก็ไปนะครับ เดี๋ยววันจันทร์หน้าก็สิไปน่านอีกนะครับ ก็บ่ค่อยมีเวลานะครับมื้อนี้กลับมาจากระยองก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ มาอัปเดตให้ได้เบิ่งนะครับ ก็ย้ายมาทางวังน้อยอยุธยานะครับ มื้ออื่นก็สิไล่กลับไปทางพุ่นนะครับ ทางปทุมนะครับ ไล่เลี่ยงไปเรื่อยนะครับ ย้ายไปมื้อละสองสามโลนะครับ หลายอีหลีนะครับ อยู่ในคอกนี่คือหน่อยๆนะครับ แต่ว่ายามปล่อยยางปล่อยหยังเนี่ยอู้ยาวเป็นกิโลนะครับ ปล่อยนำหนทาง มักไผมักมันนะครับ พี่น้อง กะมืดแล้วนะครับ แบตผมก็สิเบิดนะครับกับพ่อให้ได้หายคิดถึงกันนะครับ ฝนก็สิตกนะครับ เดี๋ยวสิออกบ่ได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง YouTube วรชินาฟาร์มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ